สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับชีวิตของเรานั้นเกิดมาแล้วสิ่งที่เป็นความสว่างไสวแห่งปัญญานั้นสำคัญมากนะครับว่าเรานั้นจะเลือกเดินดำเนินชีวิตอย่างไรให้ถูกต้องให้ปลอดภัยทั้งภายในปัจจุบันภายในอบายภูมิและภายในสังสารวัฏอันยาวไกลจนกระทั่งมุ่งสู่เป้าหมายของชีวิตนั่นคือการทำพระนิพพานให้แจ้งนะครับดังนั้นนอกจากเรามีชีวิตแล้วนะครับก็ต้องศึกษาเรื่องราวเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาครับเรียกว่าวิชาทางโลกนะครับก็เป็นวิชาชีพให้เราได้ทำมาหากินแต่การทำมาแล้วมาสร้างบารมีให้เป็นวิชาชีวิตที่แท้จริงนั้นตอนนี้นะครับเกิดกระแสในการศึกษาธรรมะไปทั่วโลกกับมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือว่า DOU นะครับล่าสุดได้มีพิธีสำคัญในการประสาทปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตใหม่ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ 5 แล้วนะครับประจำปีพุทธศักราช 2556 ต้องขอแสดงความยินดีและอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากบัณฑิตใหม่อีกท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทแล้วก็มีความสุขในการศึกษากับ DOU อย่างยิ่งนะครับคือกรมิตรรัชนีมีสุนทรตอนนี้ท่านให้เกียรติในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับบัณฑิตตั้งแต่รุ่นแรกของ
ค่ะ
DOU ระดับปริญญาตรีนะครับและล่าสุดก็คือระดับปริญญาโทความภาคภูมิใจในวันที่เราได้ประสาทปริญญาบัตรวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณค่ะ มีความสุขและมีความภูมิใจอย่างมากเลยที่ สามารถจะผ่าน การศึกษาระดับปริญญาโทมาได้นะคะ
ครับผม
มีความภูมิใจอย่างมากๆเลยที่สุดเลยค่ะค่ะ
ครับผมถ้าย้อนนึกไปสักนิดหนึ่งรุ่นแรก
ค่ะ
กับการจบปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย DOU ดังนั้นคุณป้า
ค่ะ
สมภาคภูมิอย่างไรบ้างครับ
ก็ สมัยนั้นก็สมภาคภูมิระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าตั้งแต่เกษียณอายุมาเนี่ยก็ศึกษาธรรมะมาตลอดเวลา พอมาศึกษา DOU ปริญญาตรีเนี่ยเราจะมีความรู้กว้างขวางใน หลักธรรมแล้วก็ ทุกรูปแบบที่เราจะ สรรหามานะคะเพราะสมัยที่เรา ไม่ได้เข้าเรียนนะเราก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่มีจุดหมาย
ครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจเองแต่ตรงนี้เนี่ยคือ ตำราทุกเล่มที่อ่านมีความสุข
ครับ
เพราะว่า มันซาบซึ้งนะคะ โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรมจักรวาลวิทยาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผมเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องจักรวาลวิทยา
ค่ะค่ะ ค่ะ
การศึกษาใน DOU นะครับส่งเสริมในมุมมองทางด้านธรรมะหรือว่าการมาทำหน้าที่กระมิตรหรือแม้กระทั่งการมาพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ครับ
การพัฒนาตนเองก็เต็มที่ใช่ไหมคะ แล้วก็การเป็น กัลยาณมิตรให้ผู้อื่นก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไป สอดแทรกในการที่จะ เชิญชวนเป็นกัลยาณมิตรให้เขานะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
มีความสุขมากในการศึกษาที่ผ่านมา
มีความสุขมากทุกครั้งที่อ่านหนังสือนะคะอ่านหนังสือธรรมะของ DOU ตอนนี้ก็ ถึงแม้มาเรียนปริญญาโท ก็บางทีก็กลับไปอ่านด้วยเหมือนกันนะคะมันเป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐานของชีวิตนะ ค่ะ
ครับผม คุณป้าเห็นความสำคัญของการศึกษาอย่างนี้แล้วทราบว่าก็มีการวางเป้าหมายวางแผนการศึกษาไว้เลยใช่ไหมครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ ก็ตั้งแต่ ที่คิดว่าจะเกษียณออกจากราชการ อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้วางแผนชีวิตตัวเองว่าต่อไปนี้เราจะต้อง ไม่คล้ายๆหายใจทิ้งเปล่าอะค่ะเพราะมันไม่ได้ทำงานทางโลกเพื่อการประกอบอาชีพแล้ว
ครับ โอ้คนละมุมกันเลยนะครับบางท่านเนี่ยพอชีวิตวัยเกษียณบอกว่าเป็นชีวิตที่เริ่มรุ่งโรยนะฮะ
ก็ควร ค่ะค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
แต่อันนี้คือต้องเริ่มต้นในการที่จะต้องเฟื่องฟูในเรื่องการศึกษา
ไม่มีเลย ใช่ รู้สึกจะ มีความ กระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ
ครับ
คล้ายๆว่า พอเราได้ศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยเราชีวิตเรามีคุณค่า
วัยเกษียณเปี่ยมสุข
ใช่ค่ะ
ครับผม
เป็นแบบนั้นนะคะก็เริ่มต้นด้วยจากก่อนเกษียณหนึ่งประมาณสักปีกว่าๆ ก็เรามองแล้วว่าที่วัดมีโครงการอะไรให้ศึกษา ก็มี หลักสูตรธรรมศึกษา
ครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ธรรมะตรีโทเอกไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โหครับ
ก็ เรียนไปทุกปีอะไรเงี้ยตลอดเวลา
ครับ
จนกระทั่งเมื่อออกจากงานมาแล้วเนี่ยทุกอาทิตย์เรามาวัดใช่ไหมคะเราก็ได้เข้า เรียนในหลักสูตรทุกหลักสูตรของที่วัด
ครับผม
ตั้งแต่ธรรมศึกษา พระไตรปิฎก1 2 ปี 1 ปี 2 3 4ก็ใช้เวลาก็หลายปีแล้วนะคะ
ครับ
และจากนั้นก็ศึกษาพระอภิธรรม
โอ้
ทั้งสองหลักสูตรนี้ก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกัน
โอ้โมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ
<laughs> ค่ะสาธุ และจากนั้นก็ได้ศึกษาบาลีสาธิต
ครับผม
ค่ะค่ะ
อ๋อดังนั้นแปลว่าการเกษียณมานี่คือเกษียณจากภาระหน้าที่ทางโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มต้นในการที่จะศึกษาธรรมะอย่างมีความสุข
ค่ะ
นะครับ
คือทำงานทางโลกก็เราทำงานเพื่อประกอบอาชีพให้ชีวิตเราอยู่อย่างมั่นคงได้นะคะพอหลังจากนั้นเราก็พอสมควร แล้วเราก็ ศึกษาทางธรรม
ตรงนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้มาถึงจุดที่เชื่อมโยงครับจากการได้สำเร็จการศึกษานะครับบัณฑิต
ค่ะ
DOU ก็ภาคภูมิใจแล้วในระดับปริญญาตรีนะครับ
เพราะค่ะ ค่ะ
การตัดสินใจเรียนต่อในระดับปริญญาโทกับมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียนั้นจุดที่เป็นแรงบันดาลใจคืออะไรครับ
ก็คือมีความปรารถนาว่า ทุกกิจกรรมทุกความรู้ที่หลวงพ่อให้ ก็ตั้งใจจะมีส่วนในทุกความรู้เพราะเราเห็นคุณค่าอยู่แล้ว
ครับ
พอเขาเปิดปุ๊บก็เรียนเลยเป็นรุ่นแรกเหมือนกันค่ะแล้วก็เรียนตั้งใจเรียน
ครับ
ได้เกียรตินิยมด้วยนะคะปริญญาตรี
สาธุครับ
<laughs> สาธุค่ะ
คุณป้ารุ่นหนึ่งตลอดเลยนะครับ
รุ่นหนึ่งค่ะ
<laughs>
ก็ อายุไม่มีปัญหา
ครับหัวใจเกินร้อย
<laughs> ใจสู้ ค่ะใจสู้ค่ะค่ะ
นะครับ วิธีการเทคนิคที่ทำให้เราสำเร็จในการศึกษาที่คุณป้าใช้คืออะไรครับ
ก็ มีความตั้งใจ มีความพยายามอดทน ค่ะแล้วก็เคารพในครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
เชื่อฟังแต่เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกันว่าเราอ่านหนังสืออย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงเราไม่ได้ว่าจะ เอาตำราอย่างเดียวใช่ไหมคะเราก็ต้องประกอบกับ ความคิดของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ ชีวิตนักศึกษาของคุณป้าเป็นอย่างไรครับได้ศึกษากับ ตำรากับสื่อต่างๆหรือว่า
ค่ะ
จัดกระบวนการเรียนการสอนของตัวเองอย่างไรบ้างครับ
จริงๆตอนเริ่มแรกเข้ามาเรียนปริญญาโทเนี่ยนะคะมีความ ตื่นเต้นและวิตกกังวลเรื่องเพราะว่าปริญญาโทนี้ เขาใช้เรียนแบบ e-learning ผ่านการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ซึ่งชีวิตของป้าไม่เคย
ครับ
มันไม่ใช่ยุคสมัยของป้าใช่ไหมคะ
ครับ
ก็แต่ว่า เราคิดว่ามัน น้องที่ DOU เขาบอกก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะต้องใช้อินเทอร์เน็ตบอกไม่เป็นไรป้าสู้
<laughs> ใจสู้สักอย่างนะครับ
ใจสู้เพราะว่าทุกอย่างมันเรียนรู้ได้อะใช่ไหมคะเทคโนโลยีอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นจากนั้นก็เริ่มไป หัดพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เริ่มใช้คอมพิวเตอร์
ครับ
ค่อยๆทำไปมือเรามันใหญ่เกินกว่าที่จะพิมพ์อะไรก็จิ้มนิ้วเดียว <laughs>
<laughs> นะครับ
ก็โอเคค่ะแล้วก็ในการศึกษา เรียนรู้นี่ก็มันต้องผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านคอมพิวเตอร์ก็พอเรียนรู้ได้ระดับหนึ่งช่วยตัวเองได้ แล้วก็ไปค้นคว้า ในห้องสมุดทุกสถาบัน
โอ้
ทั้ง พระป้า ตั้งใจจะทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับสังคมเพราะฉะนั้นป้าจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาธรรมศาสตร์ แล้วก็อะไรอะรามคำแหง
ครับ
มหามกุฏ
ครับ
ราชวิทยาลัยวังน้อย
อ๋อเป็นชีวิตย้อนกลับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จนบางทีเข้าห้องสมุดก็ไม่ค่อยจะเข้าใจในระเบียบวิธีการจัดห้องสมุด ก็ไป อ้อนนักศึกษาเนี่ยว่า
<laughs> มาช่วยหน่อย
ช่วยดูป้าให้หน่อยป้าต้องการหนังสือแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
ครับครับครับ
ก็ทำความคุ้นเคยกับ ผู้ดูแลที่ห้องสมุดนะคะ
โอ้คุณป้ามีความตั้งใจมากนะครับ
ตั้งใจมากๆเลย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณป้าได้เคยกล่าวไว้ก็คือว่า DMC นี่ถือว่าเป็นสื่อที่ช่วยทำให้เราได้เรียนอย่างราบรื่นมากครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
คือ DMC นี่ ก็ ไม่เคยทอดทิ้งเลยอะค่ะก็ถึงแม้เราจะเรียนจะสอบจะอะไรก็ตามแต่ DMC เราจะ เปิดไว้ตลอดเวลา แล้วก็ขณะเดียวกันที่โต๊ะ เรียนหนังสือเนี่ยนะคะก็มีทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีทั้งตำราวิชาการมั่งวิทยานิพนธ์ของคนอื่นบ้าง แล้วก็ดูหลวงพ่อเป็นหลัก แล้วก็จากนั้นก็ พิมพ์ไปด้วยนะเพราะเราไม่มีเวลามากไงฮะ ค่ะไม่มีเวลา
ก็เรียกว่าเลคเชอร์จาก DMC เลยนะครับ
ค่ะแล้วบางทีก็ความรู้ต่างๆ จากพระอาจารย์จาก แนวคิดของกัลยาณมิตรคนอื่นๆเนี่ย ก็จดอ่ะเพราะรุ่นนี้แล้วมันไม่จำเพราะต้องจด
นะครับแล้วก็จะได้มาประมวลวิเคราะห์เพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับผมทราบจากทีมงานนะครับของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียว่าคุณป้าทำวิทยานิพนธ์ในระดับปริญญาโทเนี่ยนะครับชื่อหัวข้อว่าการศึกษาวิเคราะห์ทิศ6ในพระพุทธศาสนาในฐานะเป็นกระบวนการ
ค่ะ
เสริมสร้างสถาบันครอบครัว
ค่ะ
ที่มาของหัวข้อที่สนใจในการทำวิทยานิพนธ์ตรงนี้มาจากสาเหตุใดครับ
สาเหตุเริ่มต้นด้วยประทับใจ ในหนังสือคัมภีร์ปฏิรูปมนุษย์ของหลวงพ่อทัตตะ
ครับ
นะคะทำให้เรามีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในชีวิตและการ อะไร อบรมสั่งสอนลูกหลานอะไรระดับหนึ่งนะคะ และบังเอิญช่วงปี 53 ที่เรา เรียนวิทยานิพนธ์นั้นเกิดสังคมมีปัญหา ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงที่ เราในฐานะที่เป็นผู้ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมควรจะน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแก้ไขปัญหา
ครับ
ก็เลย คิดที่จะทำเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
กระบวนการวิธีที่วางเอาไว้ในการศึกษาเรื่องนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกเราก็จะคือมองปัญหาก่อนว่าปัญหาของสังคมในยุคนี้มันเกิดจากอะไรเพราะว่าโลกาภิวัตน์เข้ามาโดยคนเนี่ย เร่งต่อสู้ชีวิตโดยไม่มีการพิจารณาว่าอะไรควรไม่ควร แล้วก็ศีลธรรมก็ ไม่ยอมที่จะ รักษากันไว้และมีอคติต่อกันมีอะไรสารพัด
ครับ
ก็จริงๆก็เกิดจากฟังจาก DMC หลวงพ่อก็บอกแล้วว่า จากความไม่รู้คืออวิชชา ที่ ไม่รู้มีกิเลสน่ะบังคับอะไรคอยบังคับบัญชาอยู่
ครับ
รวมทั้งก็ทุกคนก็มีตัณหาคือความอยาก มีทิฏฐิความเห็นผิดมีมานะความยึดมั่นถือมั่น มาบดบังจิตใจ ก็เลยทำให้ มีการแสดงพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมหลายๆอย่าง แล้วก็มานั่งคิดว่าธรรมะอะไรก็นึกถึงคัมภีร์ปฏิรูปมนุษย์อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าหลักธรรมในทิศ6และมีหลักธรรมอื่นๆเช่นสังคหวัตถุคฤหัสธรรมพรหมวิหารสี่สมชีวิตธรรมอะไรควรจะน่าจะมาประยุกต์ใช้กับบุคคลในครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
ก็ได้เริ่ม ศึกษาเริ่มต้นได้หาปัญหาของสังคมว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็มาศึกษาครอบครัว ครอบครัวเรา วัตถุประสงค์ของครอบครัวมีอะไรมีหลักยังไงและในพระพุทธศาสนา ชีวิตครอบครัวเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่มีในอคัญญสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จากนั้น เป้าหมายชีวิต ของ บุคคลน่ะของคนน่ะคืออะไร
ครับ
และจากนั้นก็ไป ศึกษาค้นคว้าหลักธรรม
ครับผม
มาค่ะ
แล้วผลสรุปของงานวิจัยครั้งนี้โดยย่อ
ค่ะ
พบอะไรครับกับการศึกษาครั้งนี้
ผลสรุปก็คนเรามันจะต้องมีการวางแผนชีวิต โดยเริ่มต้นตั้งแต่ การวางแผนชีวิตของ การจะมาเป็นครอบครัวก่อนเพราะเราศึกษาเรื่องครอบครัวเพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยก่อนจะมาเป็นครอบครัวระหว่างหญิงกับชายเนี่ยจะต้องมีความรักความผูกพันกันก่อนลักษณะความรักและความผูกพันเนี่ยมันมีสองรูปแบบ
ครับ
รูปแบบหนึ่งที่เป็นรักเสน่หาคือรักต้องการให้เขามารักเราอะไรอย่างเดียวและอีกรูปแบบหนึ่งคือรักเพื่อต้องการให้ คนที่เรารักมีความสุขและมีความเสียสละเพราะฉะนั้นสองลักษณะนี้ต้องปรับให้สมดุลกัน
ครับ
ด้วยความเข้าใจอย่างนี้ค่ะ พอจากนั้นถ้าเราเข้าใจกันแล้วก็ ควรจะพิจารณาถึงว่า สมาชีวิตธรรมอีกบทหนึ่งคือ มี ศีลศรัทธาจาคะปัญญาต้องควรเสมอกันหรือใกล้เคียงกัน
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะปรับกันได้อะไรเงี้ยค่ะ เมื่อตัดสินใจ ทำความเข้าใจตัดสินใจจะมีครอบครัวแล้ว ทุกคนก็ต้องการ อะไรอะทายาทใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะเมื่อพอมีทายาทแล้วความรักที่ทั้งสองคนให้กับทายาทก็คือความรักที่ต้องการให้ลูกมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า
ครับ
ก็ตรงนี้ พออยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องปรับ ตัวเข้ากันได้เพราะต่างฝ่ายทั้งผู้หญิงผู้ชายมาจากต่างครอบครัวต่างความ อบรมสั่งสอนน่ะ ก็เลยต้องมาปรับด้วยการใช้หลักธรรมสังคหวัตถุ
ครับ
คือต้องมีทาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตา
ครับ
เนี่ยต้องให้สอดคล้องกัน จากนั้นเพื่อความ ป้องกันความระแวงความ ไม่ไว้วางใจกันก็ต้องเอาหลักฆราวาสธรรมสัจธรรมขันติจาคะ
ครับ
มา ประยุกต์ใช้ในครอบครัว
ครับผม
จากนั้นก็เราก็ต้องช่วยกันเลี้ยงลูกด้วยพรหมวิหารสี่
อืม
ค่ะ
นะครับโอ้ฟังแล้วเพลินเลยนะครับเหมือนฟังบรรยายธรรมะแต่แท้จริงแล้วเกิดขึ้นจากการศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะจากการศึกษา
แล้วก็ถ่ายทอดแบบโอ้โหแบบรู้ลึกรู้ชัดมากนะครับ
แล้วก็ น้อมนำไปปฏิบัติในครอบครัวด้วย
อ๋อสาธุครับ
ค่ะ ถือค่ะก็พยายามค่ะ
ความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นจากการศึกษาธรรมะประโยชน์ที่ได้รับทันทีจากการมาศึกษา
ค่ะ ค่ะ
DOU คืออะไรครับ
ก็ตัวเองก็มีความสุขและภาคภูมิใจ ว่าเราได้มีโอกาส ได้ศึกษาธรรมะถ้าเราไม่มาตรงนี้เราอาจจะหลงระเริงไปใน ความสุขทางโลกก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
มีความภาคภูมิใจและก็ประทับใจในทุกกิจกรรมของที่วัดนะคะ
ครับผมท้ายที่สุดนี้
แล้วก็
ครับ
พยายามที่จะ อธิบายธรรมะเหล่านี้ให้บุคคลในครอบครัวฟังเช่นหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อธิบายเขาฟังว่าเวลาเราเขียนวิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บรรยายอย่างนี้ใครจะเข้าใจกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรโอเค
ครับผมก็เป็นโอกาสได้สอนลูกสอนหลานทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วก็ฝึกฝนตนเองไปด้วยนะครับ
ด้วยค่ะ ค่ะ
ครับท้ายที่สุดนี้เรียนเชิญคุณป้าได้ฝากถึงผู้ชม DMC ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ได้มาร่วมกันศึกษากับมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียครับเรียนเชิญครับ
ค่ะค่ะ ก็ขอเรียนเชิญ สาธุชนทุกท่านนะคะ ทั้งที่ยังไม่ได้ศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมกายอาจจะมีหลักสูตรทุกหลักสูตรของที่วัดพระธรรมกายมีคุณค่าที่จะเป็นพื้นฐาน ชีวิตของเรามากที่สุด แล้วก็ ในเรื่องของปริญญาตรีก็มี วิชามากมายที่สามารถที่จะพัฒนาชีวิตของเรา ให้มีความปลอดภัย ทั้งปัจจุบันนี้และในวัฏสงสาร แล้วก็สำหรับปริญญาโทก็ขอเรียนเชิญผู้ที่จบเป็นปริญญาตรีแล้วทุกท่านนะคะ ไม่ต้องห่วงใยเรื่องอายุ ไม่ได้มีปัญหา แม้ว่าเราจะไม่เคยมีประสบการณ์มาทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่เราใจสู้ และมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น แล้วก็สามารถเรียนผ่านมาได้ด้วยความสุขค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเป็นทนายแก้ต่างพระพุทธศาสนาได้ระดับหนึ่งค่ะ
ครับผมเชื่อมั่นครับว่านักศึกษา DOU มีความสุขมากผมก็ได้สัมผัสจากการสนทนาตรงนี้ด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับพิธีประสาทนียบัตรที่ผ่านมาแล้วก็ขออนุโมทนากับบุญจากการศึกษาวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติในรายการครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับผู้แทนของบัณฑิตใหม่จากมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือว่า DOU นะครับในระดับปริญญาโทรุ่นปีพุทธศักราช 2552 นะครับคุณมิตรรัชนีมีสุนทรได้ให้เกียรติสนทนาในรายการวันนี้ครับฟังแล้วมีความสุขจังเลยนะครับถ้าเราได้มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เป็นความจริงของชีวิตศึกษาแล้วนะครับรู้ว่าเราเกิดมาทำไมทิศทางชีวิตจะไปทางไหนเป้าหมายที่แท้จริงนั้นต้องบรรลุอย่างไรคุ้มค่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ครับและคำตอบทั้งหมดมีอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย DOU ครับติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับมาร่วมกันเติมเต็มความสว่างไสวแห่งปัญญาแล้วก็จะได้พัฒนาตนเองให้เป็นผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกพัฒนาตนเองให้เป็นนักสร้างบารมีที่สมบูรณ์แบบยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านที่ได้รับประสาทนียบัตรไปนะครับแล้วก็สมภาคภูมิใจครับผู้ชม DMC ทั่วโลกก็ได้ร่วมอนุโมทนาให้ได้เป็นความปลื้มใจแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนากับบัณฑิตที่แท้จริงนะครับที่อุดมไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับหากต้องการติดต่อรายการติดต่อกันทางอีเมลครับ dmcguide@gmail.com ผมองอาจธรรมนิธิทีมงานทุกคนลาไปก่อนครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ